แรงบอกเขาสิดัน <laughs> เมื่อมันเอายัง
ก็ เดี๋ยวตอนเย็นครับตอนเย็น
เอาจับกลุ่มดันกันเนาะเอาจับกลุ่มกัน
ครับ ดันให้ปีใหม่ให้แกสักนั่นหน่อย
meeting ดันกันค่ะ
โอ้ยดัน
ได้เดี๋ยว
เบิ่งลูกซ้ายข่อย
ดันดันช่องเล็กๆแน่เถอะ
นู่นใช่ไหม แล้วแต่พี่ชายพี่ชายจะไปไหนล่ะ
เนาะ
ก็นั่นแหละไม่ไม่
นี่นะคะก็
เดี๋ยวไปดูลาดราวก่อนก็ได้
อันนี้จะเปรี้ยวนะคะ ดูดูสภาพจะเปรี้ยวนะคะ คือหนาวมากนะคะ คือเป็นเป็นน้องหมาที่ติดผ้าห่มมากๆนะคะ ดู
เรื่องติดผ้าห่ม
เปรี้ยว เปรี้ยว ทำไมตาละห้อยแบบนั้นนะฮะเปรี้ยว ยังไม่ตื่นเหรอ
ง่วงนอนครับ
โอ้ เปรี้ยวเอ้ย นั่น เข้าไปนอนคืนนะ เอฟซี
กลับไปนอนอีกแล้ว
กลับไปนอนคืนนะคะ นั่น กลับไปนอนคืน เคยมีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะไปดูก่อน
ออกมาโผล่ก็เอาผ้ามาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นู่น นู่น เอฟ ซี เห็นไหมคะ นู่น นู่น
เอาไปนอนต่อ
นู่นเข้านอนต่อ <laughs> อุ้ยเปรี้ยว
เดี๋ยว แม่จะไปสวนผักแม่ตั้งท่าจะไปสวนผักนะ
โอ้ยเมื่อเช้า หืมไปลุยสวนผักเลยนะเปรี้ยว
อืม แม่นั่นแหละหนูว่าจะไปเคลียร์เคลียร์คืนนั่นแหละ
อืม ดูนิดน้อยก็
ขอบคุณค่ะคุณพี่ทองเพียรนะคะพี่เฉียดซูขอบคุณคุณก๊อตอัพเมอร์ค่ะ
นิดน้อยนอนด้านในนะคะ นิดน้อยยังไม่ยังไม่หนาวเท่าเปรี้ยวนะคะดูเปรี้ยว
ขอบคุณ นุ่ม นุ่มนิดน้อย นิดน้อยอยู่ข้างใน
ดู โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณ คุณพัทนะคะคุณชัยรัตน์ประทวน
นุนุนากดกล้องตรงนี้ให้พี่หน่อยแล้วนะนี่
คุณ
ใช่กดไม่ไม่ไม่กดกดด้านบนด้านบน
กดเนี่ย
อืม กล้องถ่ายอ่ะ นี่นะคะ
อยู่แม่จะไปสวนผักเนี่ยเอาลูกนอนเพราะว่าเขาไปเขาไปวุ่นวายกับสวนผักใช่ไหม
โอ้โหสุดยอด
แล้วหนูก็จะไปเคลียร์ ยังไม่ถึงสวนผักเลยนะคะ
นี่นะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะนี่ อย่าคิดนะว่าคนหนาวแค่ไหนหมาก็หนาวแค่นั้นนะคะเนาะเพราะว่าใครอย่าคิดว่าน้องหมาไม่หนาวนะ น้องหมานี่ตัวหนาวเลยแหละนะคะ อืม
นิดน้อยก็นอนอยู่ด้วยกันนี่แหละแต่ว่า
ใช่อ๋อ
ถ้าถ้านมเปรี้ยวลุกเขาก็จะไปนอนครับแต่กลางคืนก็นอนด้วยกันนะคะ
เหรอ อืม ดูกลางวันก็เขาก็นอนด้านในเนาะ แต่จะเปรี้ยวแบบ คือจริงๆเขาก็จะนอนด้วยกันนะ เอฟ ซี ตอนกลางคืน แต่นี่นินน้อยเข้าไปนอนข้างในนินน้อยจะไม่ค่อยรู้จักหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่เปรี้ยวนี่คือแบบสุดๆ
ติดผ้าห่มมาก
ติดผ้าห่มมากเอฟ
ไม่เอาให้มันก็มองหา
ซี ใช่
อืม
มันเหมือนแบบเขาติดไงที่นอนเขากลิ่นเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะมันมองหา
เขาจะติดกลิ่นนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็หลับแล้วนะคะ ไม่สนใจค่ะ ใครจะเป็นยังไงก็ช่างนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาออกมาอีกใช่ไหม
ใช่ พอเห็นคนเยอะก็ออกมานั่งมองนะคะ
อาจารย์
อือหือ ไม่น่าเชื่อนะคะ เอฟ ซี เนาะ
น้ำเปรี้ยว
สภาพเปรี้ยวจะอยู่แบบนี้นะคะ
อาจารย์เดินทางปลอดภัยค่ะ
นี่นะ
ขอบพระคุณนะคะทั้งสองท่านค่ะ
นี่นะคะเนาะ
ท่อมชมจันทร์ชาแนลนะคะ
นี่คือเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวแสนซนนะคะ นมเปรี้ยวแสนซน
ค่ะ
นี่อาจารย์ก็เดินทางแล้วนะคะ ออกเดินทางขออาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะ ก็ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ กระท่อมชมจันทร์ค่ะ กระท่อมชมจันทร์
ไปแล้ว
นี่ไปแล้วนะคะ ไม่ใช่ แม่ก็ว่าใครเอามา คิดว่าหมวกแม่ดาแม่ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมแม่ดาจะไม่เอาหมวกไปคืน ถ้ามันอยู่ในบ้านแม่ไม่หายหรอก
ไปสวนผักก็สายซะแล้ว ขออนุญาตลงนะคะ
นี่
แล้วก็เปลี่ยนหัวข้อใหม่นะคะไม่ได้ไปแล้วสวนผัก
เนาะ